Good morning,
Good morning, good morning, student. How are you today?
I'm fine, thank you. And you?
I'm fine, thank you. Sit down, please.
Thank you, teacher.
Okay. โอเคค่ะนักเรียนวันนี้ เราจะมาทบทวนคำศัพท์ก่อน เมื่อคาบที่แล้วเราจำได้ไหมว่า เราเรียนเรื่องอะไรจำได้ไหม อะไรคะเรียนเรื่องอะไรคะ สิ่งของที่อยู่ไหน อ่าสิ่งของที่อยู่ในบ้านอ้าวเดี๋ยวก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียน เรามาทบทวนคำศัพท์ก่อน สิ่งของที่อยู่ในบ้าน มีอะไรบ้าง ใครรู้บ้าง อ้าว อันที่หนึ่ง number one clock two book ต่อไป ball pencil toy cat vase lamp dog picture toy แล้วหมดหรือยัง หมดไหม หมดแล้วยัง มี cat เมื่อกี้พูดถึง cat ยัง cat คือต่อไปอะไรอีก dog ต่อไป clock ต่อไป picture ต่อไป book ต่อไปค่ะ pencil ต่อไปค่ะ vase ต่อไป toy และต่อไปค่ะ ball the last one คืออันดับสุดท้ายคืออะไรนะ lamp ทั้งหมดนี้ก็คือ thing in my house อ่ะ ทีนี้นี่คือคำศัพท์ที่เราเรียนในคาบที่แล้ว ทีนี้วันนี้เราเราจะสานต่อไป แต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียน เราจะมาทบทวนแล้วก็เล่นเกม อยากเล่นเกมไหม อยากเกมนี้มีชื่อว่า A Catcher is Game ก็คือ เดี๋ยวคุณครูจะบอกกติกาเลยดีกว่า ก่อนจะบอกกติกา เดี๋ยวคุณครูจะให้ group one and group two ตั้งชื่อ the name ตั้งชื่อมาว่ากลุ่มที่หนึ่งเป็นชื่อภาษาอังกฤษ in English แล้วก็ group two in English ให้เวลาคิด สิบ วินาที ติ๊กตัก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 ติ๊ก name last name แล้วก็ number นะคะ เขียนชื่อนามสกุล แล้วก็เขียนเลขที่ให้เวลาทำสองนาที พอไหมสองนาที มีสิบข้อง่ายมาก pre-test อันนี้สองนาทีเอง โอเค the next ลำดับต่อไปเราทำแบบทดสอบก่อนเรียนแล้วเรารู้คำศัพท์เมื่อคาบที่แล้วแล้ว ต่อไปนักเรียนดูที่ จอทีวี แล้ววันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง preposition of place คือการบอกตำแหน่ง การบอกตำแหน่ง การวางตำแหน่ง เอาดูค่ะคำที่หนึ่ง เดี๋ยวนักเรียนพูดตามคุณครูแล้วก็สะสะกดหนึ่งรอบและคุณได้พูดความหมายตามคุณครูโอเคไหมคะ Number one in I N in ข้างใน ต่อไป number two อ่าอันนี้เดี๋ยวคุณพูดเอง on on O N on ข้างบน Next under under U N D E R under ข้างใต้ ต่อไป in front of in front of I N F R O N T O F in front of ข้างหน้า Next a book is on the shelf.
Is on the shelf.
ต่อไป Where is the clock?
Where is the clock?
The clock
The clock.
เอาใหม่ เอาไปอ่านดีกว่า Where is a clock?
Where is a clock?
A clock
A clock
is on the wall.
Is on the wall.
อ่า อันนี้เป็นการพูดในการถามแล้วก็อะไรคะ บอกตำแหน่ง ใช่หรือไม่ ใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวทีนี้จะให้ตัวแทน กลุ่มละหนึ่งคน มาชี้ แล้วก็ แล้วก็ให้อีกกลุ่มหนึ่ง มาตอบ เอาแบบนี้ดีกว่า กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เป็นคู่ไปเลย แล้วก็มาตอบของกลุ่มตัวเอง เอากลุ่มไหนก่อน group one or group two? เอา group one เอาใครคะ
One.
Who is volunteer? เอามาเฟเฟน้องเฟเฟกับใคร กับครีมไหม เอามา ไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณครูจะเป็นไกด์เอง เอาใครเป็นคนถาม โอเค ไม่ต้องอายเอามาเอาถือ อ่าน้องครีมถามคำว่าอะไร เอาอะไรดี เอาอะไรดีคะ เอา เอา book นะ อ่าน้องครีมอ่าน้องเฟเฟถามว่าอะไรคะถามว่าหนังสืออยู่ที่ไหน เอาชี้
Where is a book?
อ่ะ Where is a book? อ่าน้องครีมตอบว่า อ่าอะไรคะ
A book.
A book is on the shelf. อ่าพูดอีกหนึ่งครั้ง A book
A book
is on the shelf.
on the shelf.
อ่าโอเคปรบมือให้เพื่อนค่ะ นี่เป็นตัวแทนกลุ่มที่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกลุ่มที่สองว่าเขาจะเก่งเหมือนกลุ่มที่หนึ่งไหมเอากลุ่มที่สองคือใคร มาค่ะน้องแนนกับนัชชา ใครเป็นคนถาม question? ใครเป็นคนตอบ น้องแนนใช่หรือไม่โอเค เอาห่างกันหน่อยอ่านัชชาถามคำว่าอะไร ชี้เลย เอาถามเลย
Where is a clock?
Where is a clock?
A clock is
Is
the wall.
อ่า A clock is on the wall. เอาปรบมือเก่งมากอ่าต่อไป อีกหนึ่งคู่ไหม ถามสลับเอากลุ่มนี้ group one มาคนหนึ่ง group two มาคนหนึ่ง group one คือใคร เฟเฟแล้วเมื่อกี้พี่เนทำแบบทดสอบ ทำแบบทดสอบหลังเรียน เอาเขียนชื่อเลยได้แล้วเขียนชื่อเลยแบบทดสอบหลังเรียน หรือเรียกว่า post test post test เมื่อกี้ pre อะไรคะ เมื่อกี้ pre อะไรที่เราทำแบบทดสอบก่อนเรียนเรียกว่า pre test ใช่หรือไม่ ใช่ไหมคะ Yes. อันนี้เรียกว่า post test คือเรียนมาแล้วทำกิจกรรมมาแล้ว เราจะมาทำแบบทดสอบกันอ่าเขียนชื่อเลยค่ะ ให้เวลาทำสองนาทีนะคะ two minutes two minutes
แล้ว
โอเคอ่ะนักเรียนดูค่ะ เราเรียนเราทำกิจกรรมเรารู้คำศัพท์มาแล้ว ทีนี้เราจะมาทบทวนยูฮูยูฮู Are you sleeping? กำลังนอนอยู่ใช่ไหม ไม่ Are you sleeping? Yes or no?
No.
No. อ่ะเรามาดูคำศัพท์ ทบทวนคำศัพท์แล้วก็ประโยคอีกหนึ่งครั้ง อันนี้คือ preposition of place อ่านตามคุณครู preposition
Preposition.
of place
Of place.
ก็คือเป็นการบอกตำแหน่งอ่ะดูคำที่หนึ่ง ว้าวเหมือนในนี้เลย ว้าวคำที่หนึ่งคืออะไร In in แปลว่าอะไรคะ ได้อะไร